สวัสดีครับท่านผู้ชมครับที่เข้ามาชมผู้ไทออนทัวร์นะฮะวันนี้เป็นวันสบายๆแล้วก็ว่างนะครับ ก็มีพี่เซินกับเจสวนนะครับชวนขึ้นไปเที่ยวป่านะครับ บ้านเขาหรือว่าที่ดินเขาข้างบนเขา ก็ไม่ไกลจากตัวเมืองนะครับ นี่เป็นการเดินทางขึ้นไปนะครับจะกินมื้อเที่ยงที่นี่ ส่วนมื้อเย็นนั้นยังมีอีกบ้านหนึ่งเชิญไว้นะครับ ยังมีคิวต่อนะครับ คนที่นี่เมื่อเจอคนไทยนั้นเขาจะรู้สึกว่าปลาบปลื้มเหมือนได้เจอญาติพี่น้องนะครับเดี๋ยวมาดูกันในคลิปเลยดีกว่าครับว่าการต้อนรับเป็นยังไงบ้างนะครับ
มาไม่ไกลนะครับ ออกมาสักไหนกิ๊ก bao nhiêu cây số อ่ะ ออกมาประมาณ 5 กิโลเมตร มอเตอร์ไซค์ตกลงไปข้างล่างนะฮะ อันตรายมากเลยครับ โอ้ ถนน ดูนะฮะ ถนนมันสูงนะครับใน เวลาเรามา ดูด้วยสาย ขึ้นมาได้แล้ว
Này mình cứ đi bám đường ngoài này.
จะซื้อหุบเขาทั้งหมดเลยนะเนี่ย ดูว่าท่านผู้ชม
Bẻ này.
อ๋อเลี้ยงตัวแบะ
Hỏi hạ chít tố.
โอ้
Chắc mưa là bạc.
อืม
Hạ chít tố.
เขาจะเอาแพะมาเลี้ยงไปน้องย่างตีน เฮือนตั้งนั้นไปเด้อ ผมพูดตรงๆนะฮะแอดมินนี่ไม่ค่อยถูกกับ ภูเขาสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าขับรถตกเหว ทางภาคเหนือมา2 ครั้งแล้วนะ ก็เลย พูดก็พูดว่าถ้าเดินเนี่ยมันโอเคที่สุดแหละเนี่ยได้เห็นอะไรเยอะแยะเลย แต่ว่าบรรยากาศนั้น น่าอยู่นะครับ สวยมาก ถ้าเป็นอย่างนี้นะ ปลูกดอกไม้หน่อย ทำฟาร์มด้วยโอ้แจ๋วเลย แปลงฟักทองนะฮะ น่าจะใช่เนาะ ไม่ใช่ก็อย่าว่ากันเนอะยังไม่เห็นผลมันนะยังไม่เห็นลูกมัน แต่ไม่ใช่ฟักทองก็แตงแหละ โอ้ดินนี่ดินใหม่เลยนะ เมื่อกี้ผ่านเข้ามานั้น เป็น กอไม้หรือว่า พุ่มไม้ไร่ ไม้ไผ่ไร่ เยอะเลยอ่ะ โอ้ มองลงไปเห็นทุ่งนาเมืองแถง วิวสวยนะครับ มองด้วยตานี่สวยมากเลย โอ้เยี่ยมเลย <laughs> อันนี้ยิ้มเว้ย ตัวเล็กยิ้ม
มาถึงได้สักครู่เดียวนะครับ เจ้าภาพนั้นกำลังทำกับข้าวอยู่แล้วนะครับ เป็นมื้อเที่ยงพอดีนะครับ ก็จะ กินข้าวกันตรงนี้นะฮะก็มีอาหารการกิน มากพอสมควรนะครับท่านผู้ชมก็เป็น อันนี้เป็นการกินข้าวปลานะครับ ในเมืองแถงหรือว่าเดียนเบียนนะครับ
มาสืบมาสาม
เนี่ย
น้องๆก็บ่
โอ้เอาจอก
บ่มีสั่งกินอ่ะ
มีทาง
เอาก๊อกเนื้อเนาะ
ซื้อกิน <laughs>
บ่มีสั่งกิน
<laughs> ข้าวอันเนื้อ
เออ
เจ้าเฮือนไฟเดียวอันยายได้
จึกสู้แขวจ้ะ
อืม
เอาหัน <coughs> เอาหันนะไปจะจ้ามาแล้วเขา
เอาอันนะ หลานน้อยบ่กินอ่ะ
มันมาสามหลานน้อยไปกิน
นั่นแหละบ่กิน <coughs> คำลาวคนลาวสูง
อืม
อยู่เวียดคนมง
มอง
อืม
น้องชายกับมองเหรอ
คนลาวคนลาว ผัวเมีย
อ๋อ
ชาวผัวเมีย
ใช่หลานก็เอ๊ะเนาะ
อืม
ผมมอง
เอาอัน
เอานะ
เอาหันนะ
อ่ะสุกแขวเลย สุกแขว
เยอะมากเลยครับ มี21ตัว นี่ก็บอกว่าเขาเลี้ยงไว้ ถ้าถึงประมาณ10 กิโลกรัมเมื่อไหร่ก็ ขายนะครับ ไปเป็นอาหารคนนะ น่าสงสารมากเลย นะลูกนะโอ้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 
บรรยากาศยามเย็นนะครับ นี่ ไร่ของ เฮียเซินเขานะครับ กับเจซวนนะ สุดยอดเลยครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ อากาศนั้นเย็นสบายมองลงไปช่องหุบเขานี้ครับ ก็จะเห็นเมืองแถงนะครับ อันนี้เป็น สวนพืชผักที่เขาปลูกไว้ครับ ตำ มีหลายอย่างนะ มีทั้งผักชี มี ฟักทองนะครับ แล้วก็ มีผัก สลัด มี แล้วก็ผักอื่นๆเนี่ยผมไม่รู้จักชื่อมันนะ เขาทำลงไปข้างล่างก็มีนะ คนงานเขาเป็น ชาวม้งนะฮะเป็นเผ่าม้ง สองผัวเมีย เนี่ยครับ เดินกลับก็ ตอนนี้ 5 โมงเย็นนะ ก็กำลังมืดพอดีครับมองเห็นวิวเพราะว่า แอนไม่กล้า นั่งรถกับเขานะครับเพราะว่า <laughs> ฝั่งขวานี่เป็นเหวนะ ถึงจะมีต้นไม้เยอะแต่มันก็ ลงไปก็น่าจะเจ็บ ก็ขอเดินดีกว่า บรรยากาศก็ น่าเดินด้วยแหละ ตรงนี้ก็จะมีกอ เขียวขม ต้นเขียวขมก็คือต้นไผ่อย่างเงี้ย เนี่ยครับ ต้นไผ่อย่างเงี้ย คล้ายๆต้นขวางแต่ต้นขวางนี่จะ มีข้ออย่างเงี้ยน้อยฮะ มันจะทำคันเบ็ดได้ดี คล้ายๆต้นลันนะ มีเยอะทีเดียว ก็สไตล์การเดินทางแบบผู้ไทยออนทัวร์นั้นไม่เร่งไม่รีบนะครับ อยู่กับชาวบ้านชาวช่องนะฮะ อยู่กับวิถีชีวิตชุมชนนะครับอยู่ ได้เห็นความเป็นอยู่ของพวกเขานะครับ ไม่ได้อยู่แบบ ผิวเผินแค่เที่ยวฮะแต่ส่วนที่ที่มัน เป็นชุมชนใหญ่มีความเจริญนั้น ก็เห็นกันมาเยอะนะครับเกือบทั้งชีวิตนะครับ แต่มาอย่างนี้แล้วก็ได้เห็นวิถีเขาจริงๆครับ อากาศวันนี้นะอุ่นขึ้นนิดนึงนะครับ ก็สักประมาณ 13-14 องศา ก็ถือว่าไม่หนาวนะครับ เดียนเบียนนี้อากาศนั้น ไม่ร้อนเท่ากับทางไม่หนาวเท่ากับทางมอกโจทางเซลานะครับทางโน้นนี่หนาวมากฮะ ช่วงนี้เขาน่าจะต่ำ10แล้วครับ แล้วทางโน้นนั้นเวลาหนาวๆมาก็ถึง0 องศาเลยที่นี่ไม่ถึงนะ ก็คล้ายๆเมืองไทยนะครับ เย็นสบายๆนะครับไทยที่จะมาเดียนเบียนนั้นช่วงเดือนมีนานี่ก็จะมีงาน ดอกไม้บานนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าบอกชื่อผิดไปก็อย่าว่ากันนะฮะ ที่นี่เขาเรียกดอกบานดอกไม้บาน แต่ว่าแอดมินเห็นเนี่ย น่าจะเป็นต้นชงโคนะ คล้ายๆต้นส้มเสี้ยวแต่ว่ามันไม่เปรี้ยวนะครับใบคล้ายๆกัน มีเยอะเลยเมืองนี้เขาก็จะมีเทศกาลดอกไม้บานนะครับ ก็น่ามาเที่ยวนะท่านผู้ชม
ทีนี้ก็ถึงช่วงมื้อเย็นนะครับ หลังจากที่เมาสลบสไลไปช่วงกลางวันนะฮะพอมีเรี่ยวมีแรงตอนเย็นก็จะไปอีกบ้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกนะครับ
ผมมาที่บ้าน หินดำนะฮะ แต่ที่นี่ออกเสียงเป็นภาษาเวียดว่า หินลามนะครับ เพราะว่าคนไทยดำจะออกเสียงหินดำว่าหินลำนะครับ มันก็ทำให้สับสน <laughs> ภาษาเขียนนะก็เข้ามาในหมู่บ้านนี้เป็นไทดำนะอยู่ในตัวเมืองติดทางออกไปทางเมืองควายหรือว่าอำเภอตวดสาวนะครับ แต่ว่าอยู่ในเมืองเลยนะ แล้วก็แยกมาซอยประมาณสักเกือบกิโลเมตรหนึ่งก็จะเป็นหมู่บ้านนี้นะครับเขาบอกเมื่อก่อนนี้หินสีดำมันจะเยอะมากเลยที่นี่ นี่เป็นเจ้าของบ้านนะครับ เขาเชิญมาทานข้าวนะครับ เมื่อคืนนี้เจอกันกับลูกชายเขา เขาอยากให้มาเยี่ยมเยือนเขาฮะ ก็เป็นอีกค่ำคืนหนึ่งที่พี่น้องไทยดำบ้าน หมู่บ้าน หินดำนี่เชิญมานะครับ เพื่อร่วมมื้อเย็นนะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เป็นบ้านเรือนไทยยกสูงนะครับ ข้างล่างก็จะมี พื้นเรือนนะ ไปใช้ประโยชน์ เดี๋ยวผม ขึ้นไปดูว่าเขากำลังเตรียมอะไรกันนะครับ น้องเอ้ยยังคันบ่ มืออวยเนาะหาวหันเด้อ
ของ
หาวหันเด้อ เฮ็ดสั่งนอ เฮ็ดสั่งกินแรง
ขาเป็ดกิน
ขาตัวเป็ด อันนี้ว่าเฮ็ดสั่งเฮ็ดหลับ
เป็ดแกง
เฮ็ดแกง โอ้ ตัวเป็ดกับตัวน่านเนี่ยอันเดียวกันหมดทั้งนี้
แต่นาน
ตัวน่าน ตัวเยอะแล้วเป็นตัวน่าน ตัวน้อยแล้วเป็นตัวเป็ด ระหว่างเด้อ
เป็ดแน่แต่นานแน่แต่หาแน่แค่หลาย
เมีย มีปลาเนาะ
ปลา ปลาปี
ปลาสกอกระชิง ปลา
อีก็ปลาเบือก
ฮะ
แค่ปลาเบือกนี่
ปลาเบือก
เออ
มันคล้ายๆปลาขาวหรือปลาขาวเนาะ แบบไม่เกล็ด อันนั้นแซ่บแล้วนั่น
อีกว่า น้องกินอะไร
ไตเขาตั้งนี่แต่เจ้านี่แค่สั่งนี่อันนี้ว่าเฮือนไฟอยู่บ่
เออ
แค่เฮือนไฟเนาะ เจ้านี่แหละเฮือนเบบ โอ้ คือกันเนาะแปะกันเนาะ เขากำลังเตรียม อาหารมื้อเย็นนะฮะที่บ้านนี้ ก็ที่เห็นนี่ก็แน่นอนแล้วฮะ น้ำที่ขาดไม่ได้นะครับ ถ้าใครไม่ดื่มเหล้าหรือดื่มเหล้าแล้ว ไม่สบายตัวเนี่ยมาเวียดนามนี่จะเหนื่อยหน่อยนะฮะ ขนาดว่าแอดมินเองก็ หลังๆมานี่มาจะไม่ค่อยดื่มจะหลีกเลี่ยงเพราะว่า เขาดื่มกันหนักจริงๆ นี่น่าจะเป็น เลือดเป็ด ที่นี่ก็เรียก เลือดเต็ดหรือเปล่าไม่รู้มักแค่สังกบเลือดเต็ดอ่ะ
Tiết kênh
เต็ดเนาะ เต็ด
tiết trở nan
เต็ดแกง อันนี้เป็นมะลินฟ้า
Lên đi.
มะลินไม้ นี่เป็นบุญ อันนี้เป็น มะเดอร์
Năng min
นางอ๋อ
Năng mọ
เมาะหนัง
Mọ nặng mọ nặng
แม่นเนาะห่อแต่ส่วนตัวนี้นี่หนักหน่อยนะครับเพราะว่าก้อยปลานะครับ ค่อนข้างจะเน้นอาหารสิงโตนะครับคำนี้
Sao
ผมมาอยู่ในบรรยากาศของบ้าน
khắp không?
หินดำนะครับ ที่เมืองแถงนะครับอยู่ในตัวเมืองนะครับ ไม่ได้ไกลมากนะแล้วก็มีอาหาร เยอะแยะเลยครับ มีทั้ง เลือดเป็ด มีทั้ง เอื้องกาลิ้นกา แล้วก็มีปลาปิ้ง แล้วก็มีเป็ดต้ม
Đấy nghe nha.
แล้วก็มี ก้อยปลานะครับ ก็
Đó,
เป็นอาหารของพื้นๆนะ
giả mẹ là chế nào mới
ฮะ นะ
hào chân nữa.
เอากินเนอะ เอาหันเนอะ
À, nữa à nữa pi nó nữa à pi nó nung nữa các bà nữa
โอ้
Hào nữa các bạn ơi.
ปานนี้ทั้งสามคนเหรอ
Ờ,
mà
ห่าวหันเนอะโอ้ยยังบอก โอ้หวานเนาะ หวาน
hào ăn nữa.
หวานเนอะหวานเนอะ ที่มันอร่อยนะคือนี้ มะเอื้องกานี่ อร่อยแล้วความมะกอก มันก็ความเอาเจี๊ยบเนาะ อร่อย อร่อยครับ
Và tất cả của đứa bao một sơn là phải là toa không? Vậy
เนี่ยครับปลาเนี่ยปลาผมปลาสังก
ปลาเบือก
ปลาเบือก มันคล้ายๆมีก้างเยอะเหมือนปลาตะเพียนแต่เนื้อมันหวานมากนะเขาบอกว่า
Kiểu sao khác
เขาไปลงอวนมานะครับ หรือว่าที่นี่เขาเรียกมองนะครับ แต่ว่า บางที่อาจจะเรียกดางก็ได้นะแต่ว่าคนที่นี่เขาเรียกลงไปเซอร์มอง ก็เนื้อมันหวานนะกินแล้วแบบอร่อยมากเลย ก้างเยอะหน่อยนึงนะคล้ายๆปลาตะเพียนแต่ว่า โอ้รสชาตินี่ไม่ต้องห่วง
Nè nó áo đài cảng thôi, nó áo đài cảng chính kinh để xếp bài này, nó áo mấy cảng nói ý.
อืม
Ô, tàu sắm đi sẽ có nó vào kinh
อืม
kinh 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 chứ hòn ngày sướng
อยู่ไทยลาวเราตำมะฮงเนี่ย
nè
ตำมะฮงตำเผ็ดๆแล้วกินแจ่ว
ờ
อืม อืมมัน มันสุดยอดเลย อร่อยมาก Tai đắm cái chaoนี่เฮ็ดย่อมจ้ามย่อมหอม
เออ
ยุกกระเด้อ บานเลย
บ้านเฮาเลยนะ
อ๋อ
เจ็ดหอมเจ็ดจาม เดี๋ยวหัวดัง
Phải ăn
เออฝ่ายตื้ออิ่วตื้อปันเอาตื้อเปียว
ก่อจ้ามจะนี่มีอ่ะ
ใครแต่บ่มีแกฝ่ายกับเม็ดเม็ดหลงเม็ด
โอ้ ฝ่ายกับปู
เออ
น้ำเขาลี่เม็ด
เออเต้เจ้ารอสิเด้
หางเน่น้ำเขาลี่ <laughs> ปูก่อเม่นเม็ด
เต้เจ้ารอมันอ่ะผู้น่ะจามnày
อ้าว
để hay phải này
เออ
đểผู้ให้หอมnày
เอ
để
อกอห้อมก็กอจ้ามนี่มันห้ากันหน่อยนึงเนาะละกันเนาะ
ฮะมันคือก่อเขากำนะ
อ๋อ
ก่อหอมน่ะ
Có chám này là bà nói nói đây
เออ เออ
อ่า
bà thón đây
ห้ามบ่น้อยthôi
อ๋อ
bà nói thôi bà thón haมันเดี๋ยวก่อน้อยกำเลยthôi
อืม
đấy ăn có hòm để cứ ấy đó cứ có khẩu cám hơn
Có mắt to đi hả mà bón chăn cả piếng hơn đấy
xin nó
อืม
chám à
สายดอนเขาตำเนาะ
đấy ăn sáng là nó
อืม
thế cháu nè hiện đó là trắng bây giờ sửa sửa làm nín đấy
เออแม่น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  แต่แม่น
tay nè
แต่
Sóng pi nong à vẫn này nung sùng sửa tay làm đấy
giờ sửa
เออน้องก็ยังเห็นเนี่ย อัน
sùng sửa tay làm này men
ย่อมจำเจ้านี่ก็ยังเอได้ใต้ลานน่ะ
hay
โอ้ไตตั้งนั้นยังเอเดเนี่ยย่อมจ้ำนี่
nó ra mới mi
nhòm chám quá
จ้ำนี่มัวฮ้อนมัวฮ้อนก็เย็น
ừ
มัวหนาวก็อุ่นเนาะ
ờ
ผาย่อมจ้ำอ่ะ
men men xin đó nhóm đâu mình phải ra trang mình làm nín mình chăn là dệt hỏng dệt nín nên mà đây nó sợ dệt mà nhóm mình làm sạch nó sắc cái bó đấy cứ làm cứ chăn đó đấy
อืม เออแม่นนะแม่นแม่นแต่นะ
ăn đó đó bữa chữ tít mới hỏ ăn cái đấy mình dệtเอาฝ่ายkhótเอา
เขาแค่ขอดหัวแมงวันเนี่ย
khótหัวแมงมอนติดเอาdùng bằng vải hết đấy coi
ดุมเนี่ย อันนี้เฮ็ดป่อมมา
dùng bằng phải hết ừ
อืม
dễ rong pỏm mà dùng bằng phải hết
ได้แทงแค่
เออแม่น
đấy.
ขอดหัวแมงวันนี่
อ๋อเขาเรียกกระดุมว่าไอ้ขอดหอมแมงวันนะ
<laughs> Khai đóมันไม่มีแต่เมื่อสงกันเลยnói chúng nó khai dệt ngay nữa cứ bảo cứ kéo dệt má xìa
เจอ
chăm dệt hòm thế khe đó dệt phải bố phải ở nó mới ỉu
ไม่อิว
ỉu đó những tháp
อิวฝ่ายแล้วมาเออมาทับ
những tháp tháp đó những mới bắn
มาล่อล่อ
มาปั้นมาล่อเป็นได้
mới đó
ล่อเป็นนะ
đóเป็นห้ำnhững mới bắn
อืม
bắn đó chứ mới bìa bìa đó những mới sợ tắm
มาล่อ
tắm
ไหลในน้อยเฮาจังเมื่อนอน
đấy
<laughs>
Thế là đám đòi lại lo phải.
ก็นอกจากการต้อนรับเรื่องอาหารการกินนะฮะซึ่งเป็นครั้งแรกที่แอดมินมาบ้านนี้นะฮะลูกชายเจ้าของบ้านนั้นเจอกันเมื่อวันก่อนแล้วก็ชวน เชิญมาทานอาหารมื้อเย็นด้วยสักมื้อนะฮะ เพื่อแลกเปลี่ยนสนทนากันนะครับดูเขาสนใจเรื่องราวของ ในประเทศไทยมากเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เล่าเรื่องราวถึงวัฒนธรรมประเพณีที่ส่วนใหญ่แล้วเราจะปลูก ต้นห้อมแล้วก็ต้นครามนะครับ เพื่อนำมาย้อมผ้าในยุคก่อนๆนะครับก็เล่ากันไปนะฮะส่วนรสชาติอาหารนั้นต้องยกให้ เอื้องกาหรือลิ้นฟ้าหรือลิ้นไม้นะครับที่ยำแล้วอร่อยมากนะครับแล้วก็ ปลาปิ้งนะครับที่เป็นปลาเบือกนะครับที่อร่อยจริงๆนะครับก็อันนี้เป็นบรรยากาศอยากให้ท่านผู้ชมได้มาเห็นแล้วมาสัมผัสนะครับพี่น้องคนไทยในเวียดนามหรือคนไตหรือว่าผู้ไตหรือผู้ไทยในเวียดนาม มีน้ำจิตน้ำใจในการต้อนรับขับสู้ดีมากเลยทีเดียวโดยเฉพาะพี่น้องที่เป็นคนจากประเทศไทยนั้นเขายิ่งให้ความสำคัญนะครับเพราะว่าเหมือนญาติมิตรเขาเลยนะครับท่านผู้ชม
บ่มีเงินมีเงินก็บ่ซื้อนะมื้อเจ้าน่ะ
แม่นเนาะ
มีก็มาปูฝ่าย จังเอามาเสร็จ
แต่นะจะนุ่งสินกับผู้ฝ่ายเนาะตำฝ่าย ตำหุเนาะ
ตำหุ เกี่ยว แต่หน่อย
ตั้งนี่มีอันความโตอันตำหูแล้วนี่มีโตเหงือกมาเบี้ยวเอาสาวตำหูบ่ ตั้งนี่มีอ่ะ บ่มีอ่ะ
ตัวเงือก
ตัวเงือกมาเบี้ยวเอาสาวตำหูเลยตัวเงือกมันแฝงเป็น ขันใจเด้
Là như là con thảo tốt đấy cháu rồi.
เออ
Nó biểu
นางปันฝ่ายนี่
มือเจ้า คนเถาก็โตได้
น้องเมื่อตั้งแท่งขวานะเอ๋นี่ความนี่ ความโตนี่เอ๋
ความโตน่ะไตแถงเขาก็เหมือนโต
เออ
เบียนเป็นคนใจมาเบี่ยว
แม่นใจแดบใจอ่ะขันใจเด้ มาละมาเบี่ยวเอาสาวตำหูสาวปั้นฝาย
มีเลย
มีเนาะ
มี
ผมนั่งดื่มอยู่ที่นี่จนตอนนี้ เกือบ 4 ทุ่มแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะต้องกลับแล้วนะครับเพราะว่ารถจะมารับแล้วก็ยังนั่งกันอยู่ในบรรยากาศของพี่น้องไทยดำที่นี่นะครับ บ้านหินดำ เราก็พูดผิดอยู่เรื่อยเลย
Thế
จะกลับแล้วนะครับ เป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่นนะแล้วก็ไม่อยากกลับเลยแต่ว่า ก็ สมาชิกขึ้นมาด้วยกันนี่เมากันแป๋เลยนะครับเดี๋ยวจะตามกัน ขึ้นแท็กซี่ฮะโอ้ เจ้าภาพก็เต็มเหนียวจริงๆนะเนี่ยดูนะเจ้าภาพนะ เอาหันเนอะ เอาหันขันแมงเนอะอยู่ห่าวกินหวานเนอะ มีเมียผู้หู้มีจู้ผู้รักเนอะน้องนะ
ไปนะน้องเนอะ ไป
ก็นั่งกันจนดึกนะครับ แล้วก็เป็นการกินที่เป็นครั้งแรกที่มาเจอกัน แล้วก็สนุกสนานจริงๆครับท่านผู้ชม ก็อยากเอาบรรยากาศ หรือวัฒนธรรมการต้อนรับของพี่น้องไทดำในเมืองแถงนะครับ หรือเป็นเมืองหนึ่งสำคัญใน 12 จุไท หรือว่า 16 เจ้าไทนั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากท่านที่เข้ามาชมนะครับ ฝากท่านกดไลค์นะครับ กดแชร์ หรือว่ากด Subscribe กดติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้นั้นลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ